สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนค่ะ วันนี้อุณหภูมิอยู่ที่ 15-16 องศานะคะ อากาศเย็นลมหนาวก็โชยมาแล้วนะคะ สาวออกมาเพื่อที่จะมาเก็บพริกที่อยู่ฝั่งโน้นนะคะ พริกเขาก็ยังสวยนะคะนี่ แล้วก็ยังดอกก็มีนะคะ เนี่ยพริกยังดอก เสียดายเนาะ ก็คือเก็บทานเรื่อยๆนะคะ แต่ว่าก็ไม่หมดสักทีนะคะ ก็เลยต้องมาเก็บ นี่พริก สาวก็เตรียมตะกร้าแล้วก็กรรไกรนะคะ แต่คงต้องเก็บมือนะคะเนาะเนี่ยพริกสวยๆ พวงนี้ก็สุกเนี่ยตรงนี้สุกเยอะเลย เก็บให้ดูแป๊บๆนะคะ เนี่ยสุกแล้วก็ฝนตกก็เป็นโคลนนะคะ ต้องเอาไปทำความสะอาดเนาะ อย่างอันนี้ก็เป็นพริกเม็ดใหญ่ โอ้ย ถือไปด้วยแล้วเก็บมือเดียวไม่ถนัดนะคะ นี่ใหญ่มาก นี่นะคะ ถ้าเทียบกับพริกอันอื่นเนาะ เห็นไหมเอ่ย กิ่งนี้แบบเยอะมาก เห็นไหมคะ กิ่งเดียวนะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ดูว่าจะได้กี่อัน กี่ลูก สี่ กิ่งนี้นะคะ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า หนักนะคะ สาวก็เลยเอาเชือกมาผูก เก้า เก้า เก้าแล้ว 10 11 12 13 กิ่งนี้กิ่งเดียวนะคะ กิ่งนี้ ต้นนี้ แต่ว่ากิ่งเดียวนะคะ 13 นี่กิ่งนี้ หนักนะคะ สาวก็เลยผูกเชือกไว้ เพราะว่าเขาลงดิน 14 15 ปีหน้าปลูกเยอะๆเลย 16 แล้วก็ตากเป็นพริกแห้งพริกแดงไว้นะคะ 17 ดูสิเนี่ย 17 อยู่ไหนเอ่ย 18 19 กิ่งนี้ได้ 19 ลูกนะคะ พริก นี่ ปีหน้าปลูกเยอะๆ แล้วก็ทำพริกแห้งเนาะ สาวเก็บไปทำอาหารเรื่อยๆนะคะ เอาไปทำน้ำพริกไปผัด อุ้ยหักปุ๊บ นี่ ลูกเล็กๆก็ยังมีนะคะ เนี่ยยังไม่โต แต่ว่าอากาศเย็นแล้วเนาะ วันนี้ก็ 15 องศานะคะ หนาวแล้วก็จะเป็นแบบนี้ไม่สวย ถือไปด้วย เก็บไปด้วย ถ่ายไปด้วย ก็ เนี่ยดูสิมีลูกเล็กๆด้วย ต้นนี้ต้นเดียวก็เต็มกะละมังแล้วนะคะ เนี่ยลูกเล็กๆเขาก็ยังเห็นไหมเอ่ยนี่ เนี่ย ยังมีอยู่ ก็เก็บแล้วก็เอาไปฝากเพื่อนนะคะ ให้เขาช่วยกิน ต้องขออภัยด้วยนะคะ ถ่าย สั่นๆ เพราะว่าถือไปด้วย ถ่ายไปด้วย เก็บไปด้วย นี่หนึ่งต้น หนึ่งต้นก็ได้เยอะอยู่นะคะ แถมเก็บไปทำอาหารเยอะบ่อยมาก ต้นนี้ทีนี้ ต้นนี้ต้นเล็ก ต้นนี้เก็บบ่อยสุด เพราะอยู่ใกล้ <laughs> เก็บง่าย เก็บไปทำอาหารนะคะ พริกเยอะขนาดนี้ทำอะไร ทำพริกหนุ่ม ทำน้ำพริก เมื่อก่อนสาวก็จะเก็บแต่สีแดงๆนะคะ สีเขียวปนไปนิดหน่อย เพราะว่า เวลาไปผัดให้มันสวยเนาะ เหลือต้นนี้ ตรงนี้นะคะ 3 ต้น สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า 10 11 ต้นนี้ได้ 11 ลูก สุกคาต้นแล้วนะคะ เนี่ย ก็จะเอาไปตากนะคะ อันไหนสุกแล้ว หลงเหลือตรงนี้อีก มองไม่เห็น <laughs> เขียวๆ นี่ที่สาวมองไม่เห็นนะคะ สี่ลูก กะละมังนี้จะเต็มแล้วนะคะ เดี๋ยวเก็บต้นนี้ต่อนะคะ นี่นะคะ สาวค้ำต้นเขาขึ้นเมื่อกี้ เพราะว่าเขาเอียงไปฝั่งนี้นะคะ นี่พริกสดๆ ก็ค่อยๆเก็บไปนะคะ ต้นเขาเนี่ย ต้นเขาเอียง อยู่ใต้นี้ก็มี นี่อีกนะคะ เนี่ย พอค้ำเขาก็จะดูสูงขึ้นเนาะนะคะ ก็จะเก็บต่อนะคะ เก็บ <laughs> อันนั้นได้ อันนี้อีก และนี่ก็เป็นพริกทั้งหมดที่สาวเก็บนะคะ ก็ได้หนึ่งกะละมัง แล้วก็หนึ่งตะกร้าอันนี้นะคะ เยอะเลย เพราะว่ากะละมังก็ใหญ่นะคะ แล้วก็ตะกร้าก็ลึก ก็เป็นพริกต้นนี้นะคะ เนาะ แล้วก็พริกต้นโน้น สาวก็จะพอแค่นี้ก่อนนะคะ ก็จะต้องทำความสะอาด ก็ดูว่าพรุ่งนี้หรือมะรืนนี้วันไหนอากาศดีค่อยออกมาทำต่อนะคะ เนาะ เพราะว่าหนาวมาแล้วก็ต้องทำความสะอาดนะคะ ไม่งั้นเขาก็จะขึ้นรานะคะ ได้พริกเยอะเลย ตรงนี้นะคะ พริกทั้งหมดที่ปลูกฝั่งนี้เนาะ ต้นนี้ดกมาก แล้วก็ต้นนั้นก็ดกมาก แล้วก็ยังสวยอยู่เลยนะคะ สำหรับคลิปนี้สาวก็จะขอตัว ก่อนนะคะ ก็ขอจบคลิปแค่นี้ค่ะ ก็ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมนะคะ พบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ ไม่ต้องซื้อเลยนะคะ เยอะมาก